เซอร์เคิล นิทรรศการศิลปะนานาชาติ เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีใน สี่ ประเทศ วันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ภาควิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จัดแสดงผลงานศิลปะเซอร์เคิล นิทรรศการศิลปะนานาชาติ แลกเปลี่ยนระหว่าง สี่ ประเทศ ประกอบด้วย ประเทศไต้หวัน ประเทศเกาหลี ประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทย เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างประเทศ ที่เปิดทำการเรียนการสอนทางด้านศิลปกรรม กิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของคณาจารย์ นักศึกษาที่สร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิชาการ องค์ความรู้ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ โดยมีอาจารย์เอกพงศ์สุริยง หัวหน้าภาควิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กล่าวรายงาน การจัดนิทรรศการในครั้งนี้ นายคมสันสุวรรณอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธี พร้อมนำคณะร่วมชมผลงานศิลปะจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ เซรามิก และถ่ายภาพ จัดแสดงวันเสาร์ที่ หก ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดให้เข้าชมทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หยุดทำการวันจันทร์ ณ ห้องนิทรรศการหมุนเวียน ชั้นสอง หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ณัฐพงษ์ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน